สวัสดีครับ พี่น้องนะครับสำหรับที่ผู้ที่ ปลูกมันใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มเฮ็ดหรือว่าเพิ่งเริ่มนะครับ ปลูกมันเป็นปีแรกนะครับหรือว่า บ่ทันได้มีความชำนาญในการปลูกมันนะครับผมมื้อนี้นะครับผมจะ มาแนะนำวิธีกำจัดนะครับกำจัดหญ้าในร่องมันนะครับปัญหาใหญ่ของการปลูกมันเลยนะครับผม ปัญหาใหญ่ของการปลูกมันนี่นะครับผมก็คือหญ้านะครับก็คือหญ้า หญ้าในร่องมันเนี่ยแหละนะครับผม เนี่ยหญ้า ที่เกิดตามร่องมันเฮาเนี่ยแหละนะครับวิธีกำจัดเฮาเฮ็ดจังไดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับในการปลูกมันนะครับเฮ็ดแล้วได้ผลนะครับได้ผลดีนะครับ อันดับแรกนะครับ เสียบไปแล้วนะครับ หลังจากยกร่องเสียบมันไปแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับพี่น้อง นำยาคุ้มหญ้านะครับยาคุ้มหญ้า ที่พี่น้องจัดหาได้นะครับ จะใส่แบบซูมิโซย่าก็ได้นะครับซูมิโซย่านะครับผมก็ใส่อยู่เป็นประจำนะครับ หลังจากเสียบมันนะครับหลังจากเสียบไปแล้วนะครับปลูกไม้นั่นแหละนะครับหลังจากเสียบไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วันนะครับให้นำมาฉีดตามร่องนะครับเนี่ยครับตามร่องเนี่ยแกงไปเลยนะครับ โดนนะครับโดน ท่อนมันที่เขาเสียบ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง อ่ะบ่เป็นหยัง แล้วเพิ่นจะคุ้มหนาดินเนี่ยนะครับบ่ให้หญ้าเกิดภายในระยะเวลานะครับเต็มที่นะครับ อ่าเต็มที่อยู่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ อ่าหลังจากเสียบไปแล้วเดือนครึ่งนับไปโหลดนะครับ อ่า ในช่วงนั้นนะครับ หญ้าเฮ้าเนี่ยในช่วงเดือนครึ่งนี่สิบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าหลังจากเบิดฤทธิ์ยาไปแล้วนะครับผม หลังจากเบิดฤทธิ์ยาไปแล้วนะครับนับไปสิบห้ามื้อ อ่านับไป เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งนะครับ ให้พี่น้องนำยาตัวเก่านั่นแหละนะครับ มาฉีดอีกรอบหนึ่งเพิ่นจะคุ้มได้อีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆคือกันจากกลายเป็นประมาณสามเดือน นะครับผม ให้จำมือที่ฉีดแล้วก็กะคำนวณเบิ่งนะครับอย่าให้เพิ่นเกิดขึ้น อาทายานะครับเพิ่นเริ่มเกิดขึ้นเป็นเม็ดไฟฝอยเขายังสามารถฉีดได้นะครับ ยังสามารถฉีดสารยาคุ้มหญ้าตัวนี้นะครับซูมิโซย่านี่ได้ นะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับฉีดเทียที่สองนะครับนับจากไปเดือนครึ่งแล้วนะครับเพิ่นเริ่มขึ้นมาอีกเป็นเม็ดไฟฝอยนะครับหรือว่าบ่ทันได้ขึ้นมาเฮาก็ฉีดไปเลยนะครับฉีดก่อนเพิ่นจะขึ้นนะครับ คุ้มไปอีกได้อีกเดือนครึ่งนะครับจะเป็นสามเดือนนะครับ แล้วนะครับจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับหญ้าในร่องมันนี่สิแปลนเอิดเติดลักษณะนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องบำรุงปุ๋ย นะครับฉีดบำรุงต้นไปนำนะครับฉีดบำรุงต้นให้เพิ่นใหญ่ไวนะครับภายในระยะเวลาอ่าสามเดือนนี่มันเฮานี่ต้องสูงเป็นเมตรแล้วนะครับก็มีเทคนิคที่ผมลงไปอ่าให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับได้หลายคลิปนะครับเทคนิคการให้ปุ๋ยนะครับต่างๆนะครับเทคนิคที่ให้ปุ๋ยให้มันอ่าให้ต้นใหญ่ไวนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับ อ่าให้ต้นสูงคุ้มหญ้าได้เร็วขึ้นนะครับเขาจะฉีดอยู่แค่สองเทียครับจะไม่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าในร่องมันเลยนะครับอ่าบางคนเนี่ยเพิ่นว่าเอารุ่นมันรุ่นมันนะครับอ่ามีรถไถแลนเข่าไถนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มีนะครับอุปกรณ์อ่าบางคนบางท่านที่เพิ่นปลูกใหม่เพิ่นอาจจะบ่มีนะครับอ่าหรือว่าต้นทุนมันสูงนะครับอ่าเฮ็ดคือวิธีผมเว้านี่แหละครับอ่าใส่ ยาคุมหญ้าซูมิโซยานะครับ ใส่คุ้มอยู่สองเทือนะครับหลังจากเสียบกับเสียบไปแล้วอ่าเฮาฉีดไปแล้วเดือนครึ่งเฮาก็มาฉีดอีกรอบนึงนะครับเพิ่นจะคุ้มหญ้าได้เกือบถึงสามเดือนไปเลยนะครับฉีดฉีดสองเทือนะครับผมฉีดเทือแรกเนี่ยหลังจากปลูกนะครับฉีดเทือที่สอง อ่าฉีดไปแล้วนี่นับไปสิบห้าอ่า เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งฉีดเลยนะครับ เพิ่นจะคุ้มหญ้าให้เฮานะครับได้อีก แล้วเฮาก็ซอยนะครับบำรุงต้นบำรุงใบให้เพิ่นใหญ่ไวภายในระยะเวลาสามเดือนที่เฮา จัดการไปแล้วจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ ปัญหาใหญ่นะครับที่การปลูกมันนะครับถ้าเฮา เพี้ยนบ่ได้นะครับเอาหุ่นให้บ่ได้หรือว่าปล่อยให้หญ้าเกิดหลายนั่นแหละครับคือ จะเฮ็ดให้เฮามันเฮาบ่ใหญ่นะครับมันลั่งใส่ปุ๋ยจังได๋ไปกะ บ่ใหญ่ครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปกะ อ่า หญ้าเฮาอยู่ในร่องมันก็กินซอยกันนะครับ มันของเฮาเนี่ยก็หัวน้อยนะครับหัวแคะ จากประสบการณ์ ที่เฮ็ดมาหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเทคนิคนี้นะครับจะบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าเลยครับพี่น้องก็เลยได้เขามาบอกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับพอเพิ่นคอมเมนต์เขามาถามดูนะครับก็เลยได้ลงคลิปอีกนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าที่เพิ่นบ่เคยเฮ็ด อ่า ก็นำไปใส่ลองเบิ่งได้นะครับผมเทคนิคนี้ก็ บ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าเลยนะครับผม อ่าเทคนิคนี้บ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้านะครับใส่ สารคุมหญ้านะครับยาคุมหญ้าซูมิโซย่านะครับผมซูมิโซย่า ในการคุมหญ้านะครับ น้ำหล่องมันครับผมคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ